มาดูตัวอย่างข้อสอบกันครับหนูครับไอ้ก้อนนี้ถามว่าช้อยเลือกใดใช้อักษรย่อไม่ถูกครับใช้อักษรย่อไม่ถูกนะครับข้อไหนไม่ถูกครับ ตำบลถูกแล้วตำรวจถูกแล้วเมตรถูกแล้วแต่จังหวัดนี่ไม่ถูกครับ จังหวัดนี่ต้องเขียนเป็นจอจานตัวเดียวแล้วใส่จุดเลยครับต้องเขียนจอจานตัวเดียวแล้วใส่จุดเลยไม่ใช่จอวอนะครับอ่าไปนั่นข้อจังหวัดผิดครับหนูครับ เออเออเนี่ยเนี่ยหนูก็ค่อยๆจดแล้วก็ทำความคุ้นเคยเนี่ยทำโจทย์แบบนี้บ่อยๆครับหนูแล้วมันจะคุ้นเคยเองไม่ต้องไปท่องครับหนูข้อสอบเขาก็ใช้ตัวพื้นๆในชีวิตประจำวันทั้งนั้นนะครับมาออกครับ ข้อต่อไปครับถามว่าข้อใดใช้ตัวย่อไม่ถูกอ้าวไม่ถูกอีกแล้วครับ โรงเรียนเขียนเป็นรอรอและจุดเดียวถูกครับปัจจุบันเขียนอย่างนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขียนเป็นสพมอ้าวก็ถูกครับสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติเขียนเป็นสปชอ้าวถูกครับแต่วิทยาลัยเนี่ยเขียนวลนี่ไม่ได้ครับวิทยาลัยต้องเขียนเป็นวแหวนตัวเดียวและใส่จุดครับวจุดครับถึงจะถูกครับหนูครับไม่ใช่วลครับเพราะนั้นไอ้นี่ผิดนะครับผิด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  เนี่ยพอเห็นไอ้ที่มันไม่คุ้นหูไม่คุ้นตานี่จะรู้เลยครับ มหาวิทยาลัยก็ต้องใช้มอมาจุดวิทยาลัยก็วอแหวนจุดมาอย่างนี้ไม่คุ้นตาแสดงว่าไอ้เนี่ยผิด เนี่ยวันสอบจริงอ่ะถ้าหนูทำจดไปเยอะๆแล้วมันจะคุ้นตาเองครับไม่ยากครับ ต่อไปครับอักษรย่อในช้อยเลือกใดเขียนไม่ถูกครับไม่ถูกนะหนูไม่ถูกนะ ไอ้ที่ไม่ถูกก็คือข้อหนึ่งนี่ไม่ถูกครับรองศาสตราจารย์นี่เขียนเป็นรอจุดสอจุดไม่ใช่มันต้องเขียนรอสอติดกันและจุดเดียวครับจุดเดียวครับ รองศาสตราจารย์นี่ปัจจุบันเขาเรียกรอสอรอสอผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็ผอสอผอสอนะครับเขียนติดกันครับเขียนติดกันแล้วมีจุดจุดเดียวไอ้นี้มีสองจุดก็เลยผิดครับ โรงเรียนเนี่ยถูกแล้วครับประถมถูกแล้วพระราชกฤษฎีกาถูกต้องแล้วครับหนูครับ ต่อไปครับถามว่าข้อใดต่อไปนี้เขียนคำย่ออักษรย่อผิดครับหนูข้อใดใช้อักษรย่อผิด ก็หนึ่งเด็กหญิงถูกครับเด็กหญิงนี่ใช้สองจุดครับดอจุดยอจุดจริงๆอ่ะมันน่าจะใช้จุดเดียวนะครับน่าจะใช้ดอยอจุดเดียวตามหลักการนะครับแต่ว่าไอเนี่ยมันใช้กันมานานแล้วเลยอนุโลมว่าเอาให้มันใช้สองจุดต่อไปอนุโลมนะครับนางสาวก็นอจุดสอจุดถูกครับอนุโลมให้ใช้มกราคมก็มจุดกจุดก็ถูกครับก็มันใช้กันมานานก็เลยอนุโลมให้ใช้เพราะนั้นเขียนอย่างเงี้ยโอเคถูกต้อง พระราชบัญญัตินี่ก็ใช้กันมานานครับใช้กันมานานเขาให้ใช้เป็นพอจุดรอจุดบอจุดครับสามจุดเลยครับ ต้องใช้อย่างนี้ครับเพราะมันใช้กันมานานแล้วเขียนแบบนี้ก็เลยกลายเป็นผิดครับเขียนอย่างนี้เลยกลายเป็นผิดไอ้ที่ถูกมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเขาถามข้อไหนผิดก็เลยกลายเป็นเนี่ยครับพรบนี่แหละครับผิดนะครับ ต่อไปครับถามว่าข้อใดใช้อักษรย่อผิดครับ <coughs> เมษา <coughs> เขียนเป็นเมจุดยอจุดถูกครับสารวัตรใหญ่เขียนเป็นสวยจุดก็ถูกครับถูกหนูลองไปดูไอ้ที่เรา list มาเมื่อกี้นะครับโทรศัพท์เขียนเป็นสระโอทรอจุดก็ถูกครับนิยมใช้กันแบบนี้มานานแล้ว ทางหลวงเนี่ยเขียนเป็นทอหอนี่ผิดครับมันต้องเขียนเป็นทอลอครับหนูต้องเขียนเป็นทอลอทางหลวงครับแล้วใส่จุด อักษรควบกล้ำเนี่ยหอลอเนี่ยเขาเรียกอักษรควบกล้ำเราไม่ใช้หอหีบครับเราใช้ตัวถัดมาใช้ตัวถัดมาคือใช้ลอลิงครับเออจำไว้ครับอักษรควบกล้ำเนี่ยเราไม่ใช้หอหีบนะครับใช้ตัวถัดมาก็คือลอลิงก็เลยกลายเป็นทอลอเขียนทอหอนั่นก็ถือว่าผิดนะครับหนูครับเอ้าจดจำไว้ทำมาหากินนะครับ ข้อนี้ครับถามว่าข้อใดใช้อักษรย่อผิดครับหนูครับ ไอ้ที่ผิดก็คือข้อนี้ครับด็อกเตอร์ต้องเขียนเป็นดอรอติดกันและใช้จุดจุดเดียวครับต้องเขียนอย่างนี้ครับด็อกเตอร์ถึงจะถูกครับเขียนเป็นดอจุดรอจุดผิดครับหนูส่วนข้ออื่นนี่ถูกแล้วนะครับผศผู้ช่วยศาสตราจารย์ผอผู้อำนวยการพกเภสัชกรอันนี้ถูกต้องหมดแล้วครับถูกต้องหมดแล้วผิดข้อเดียวครับคืออะด็อกเตอร์นี่ผิดนะครับเอ้าจดไปจำไปครับหนูครับ มาข้อนี้ครับถามว่าข้อใดเขียนอักษรย่อผิดครับหนูครับข้อหนึ่งมีข่าวจากกทมกทมเป็นคำย่อก่อนหน้าก็เว้นวรรคอ้าวถูกต้องแล้วครับถูกต้อง ข้อสองครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านจอจานเป็นคำย่อก่อนหน้าก็เว้นวรรคอ้าวก็ถูกแล้วครับหนูข้อสามครับศาสตราจารย์นายแพทย์เป็นคำย่อคำย่อระหว่างคำก็เว้นวรรคอ้าวก็ถูกแล้วครับ แต่ไอ้ข้อสี่นี่ผิดครับรองศาสตราจารย์เนี่ยรอสอเป็นคำย่อดอรอนี่ย่อผิดครับมันต้องเขียนเป็นดอรอติดกันแล้วมีจุดจุดเดียวนะครับมีจุดจุดเดียวไม่ใช่สองจุดแล้วระหว่างคำย่อคำย่อก็ต้องเว้นวรรคด้วยต้องเว้นวรรคด้วยเพราะฉะนั้นเขียนให้ถูกก็ต้องเขียนอย่างนี้มีเว้นวรรคอีกต่างหากนะครับก็ต้องเขียนกันอย่างนี้ไอ้ที่ผิดครับเขียนอย่างนี้ผิดไอ้ถูกต้องต้องอย่างนี้นะครับหนูครับเอ้า ลองตรวจสอบทบทวนจดจำครับหนู มาข้อนี้สิครับถามว่าอักษรย่อข้อใดผิดครับหนูครับไอ้ที่ผิดคืออันนี้ครับหนูปนเนี่ยมันคือที่ทำการไปรษณีย์ครับหนูที่ทำการไปรษณีย์ไม่ใช่ว่าไปรษณีย์เฉยๆนะครับมันต้องมีคำว่าที่ทำการด้วยนะครับหนูเพราะฉะนั้นไอ้นี่ผิดครับไอ้นี่ผิด ส่วนข้ออื่นนี่รัฐอันนี้ก็คือรัฐบาลถูกต้องพกยก็เภสัชเภสัชกรหญิงนพกับนายแพทย์ไอ้พวกนี้ถูกแล้วครับถูกแล้วผิดอยู่อันเดียวก็คือนั่นนะครับที่ทำการไปรษณีย์นะครับหนูครับ ข้อต่อไปครับถามว่าอันไหนเขียนผิดครับหนูนรจุดนี่คือนักเรียนถูกครับพงดภาษีเงินได้ถูกรอพอจุดโรงพยาบาลถูกไอ้ที่ผิดคืออันนี้ครับนสนักศึกษาเนี่ยมันต้องเขียนเป็นนจุดสจุดนะครับเพราะว่าใช้กันมานานแล้วครับเลยอนุโลมว่าไอ้อย่างเงี้ยถูกนะครับให้ใช้อย่างนี้ต่อไปเพราะนั้นนักศึกษาก็เลยต้องใช้เป็นนี้ครับนจุดสจุดอย่างนี้ครับหนูครับเขียนอย่างนี้ไม่ได้ครับผิดครับอย่างนี้ถึงจะได้ครับถึงจะถูกครับ มาอีกแล้วครับถามว่าข้อใดใช้อักษรย่อผิดครับพระราชบัญญัติกฤษฎีกาพระราชกำหนดถูกต้องหมดแล้วครับเขียนอย่างนี้ครับหนูแต่กฎหมายเนี่ยต้องเขียนเป็นกมจุดอย่างนี้เลยครับหนูไม่ใช่กจุดครับไม่ใช่ฮะอย่างนี้ไม่ใช่ต้องเขียนจุดจุดเดียวครับเขียนเป็นกมแล้วก็จุดอ่ะอย่างนี้คือกฎหมายกมจุดเนี่ยหนูอาจจะแปลว่ากิโลเมตรได้ด้วยนะครับกมจุดเนี่ยคือกิโลเมตรได้ด้วยกฎหมายก็ได้กิโลเมตรก็ได้นะครับกมกิโลเมตรก็ได้ครับหนูแปลได้สองอย่างเลยนะครับ ต่อไปครับถามว่าอักษรย่อใดเขียนผิดครับหนูครับ เอออันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่ก็เก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์นะหนูเนาะ ไอ้ปตททอสอสรเนี่ยถูกต้องหมดแล้วครับหนูพวกนี้ถูกต้องหมดแล้วไอ้ที่ผิดคือนี่ครับอสมทอสมทเนี่ยเขาใช้เป็นอจุดสจุดมจุดทจุดนะครับหนูอันนี้เขาใช้กันมานานแล้วครับใช้กันมานานแล้ว ปัจจุบันก็เลยนี่อนุโลมไม่ใช้อย่างนี้ไอ้ใช้อย่างนี้นะครับไปนะอสมทเลยต้องใช้อย่างนี้นะครับใช้อันนี้ไม่ได้ครับต้องใช้แบบนี้เพราะใช้กันมานานแล้วข้อที่ผิดก็เลยเป็นข้อนี้ครับผิดนะครับ